สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่องทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะผม วันนี้มานำเสนอคั่วงายังไงให้หอมและเก็บไว้ได้นานเป็นปีๆนะผม เราก็จะเอางางาขาวนะผมหรือว่างาดำก็ได้นะผม เราก็จะไปคั่ว นะผม ก่อนที่เราจะไปคั่วเราจะแช่น้ำก่อนประมาณสักห้านาทีนะครับผมประมาณนี้ ให้อ่ามันมีเขาเรียกว่างามันได้ดูดน้ำมันมีมันจะได้แบบ เม็ดงามันจะพองแล้วก็จะสวยงามนะผมเวลาไปทำน้ำจิ้มสุกี้นะผมประกอบอาหารน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มเห็ดย่างหรือว่าน้ำจิ้มบาร์บีคิวนะครับผมประมาณนี้นะครับผมอืมเสร็จแล้วหรือว่าจะไปเอาไปคั่วโรยโรยกับข้าวทานก็ได้ว่าทำเป็นขนมก็ได้นะผมเสร็จแล้วเราเอาไปแช่น้ำเราล้างทำความสะอาดแล้วเราก็ไปคั่วนะผมถ้างาขาวงาดำทำเหมือนกันนะครับผม เสร็จแล้วเราก็คั่วไปคั่วไฟอ่อนๆนะครับผมห้ามหนีไปไหนด้วยนะครับ คั่วจนมันหอมเลยนะผมการที่เอา นะเอ่อเอางาไปแช่เนี่ยมันจะทำให้งาเนี่ยมีความสุก เหลืองเอ่อเสมอกัน นะครับผมประมาณนี้นะผมมันจะไม่เหมือนกับคั่วแบบแห้งแบบแห้งมันจะแบบว่า มันก็หอมมันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าความที่สุกสีสันมันจะไม่ค่อยคล้ายๆกันเท่าไหร่นะผมพอเราคั่วเสร็จแล้วหอมแล้วนะผมเราก็จะมาใส่ถ้ามีครกหินก็จะเอาครกหินเลยนะผม อืมนะผมเราก็มา ตักใส่ครกหินแล้วเราก็เอาสากเนี่ยถูถูถูเม็ดมันจะแตกแป๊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 กเลยเออประมาณเนี้ยนะผมเราชอบละเอียดมากละเอียดน้อยหยาบๆก็แล้วแต่เราจัดไปเลยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ ถ้าไม่มีครกหินทำไมก็ใช้เครื่องบดก็ได้แล้วแล้วแต่เรานะครับผมใช้ครกครกทั่วไปนะผมประมาณนี้เราก็จะถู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 นะครับผมก็ผมก็ทำคลิปหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นคลิปของการท่องเที่ยวทำอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็คลิปของธรรมะด้วยหลายๆอย่างนะครับผมก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปไหนนะครับฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมมาทักทายกันได้นะครับผมเสร็จแล้วเราคั่วเสร็จแล้วเราก็ไปเก็บใส่กระปุกไว้แช่ตู้เย็นนะผมถ้าอยากให้เก็บได้นานๆ ฟิตแข็งไว้นะผมกลิ่นของเขาจะยังคงความหอมเหมือนเดิมรสชาติอร่อยเหมือนเดิมถ้าเราฟิตแข็งไว้นะผมสูตรนี้เป็นเคล็ดลับนะครับผม ลองไปทำทานดูนะผม คลุกกับข้าวนะครับผมให้ผู้ สูงอายุทานก็ได้นะผมมันจะช่วยในเรื่องของไขข้ออะไรด้วยนะครับผม เพราะว่ามันมีไขมันดีอยู่นะผมให้ผู้สูงวัยทานแล้วจะดีต่อสุขภาพนั่นเองนะครับผมก็น่าทานนะครับผมหอมด้วยนะผมงาก็ขอบพระคุณมากนะครับเห็นไหมผมก็ผมจะทำแบบหยาบๆผมจะไปทำน้ำจิ้มสุกี้นะครับผมก็ฝากติดตามน้ำจิ้มสุกี้ได้นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ